เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ ทายสิคะว่าคลิปนี้เราจะพามาชมดอกอะไร นี่ค่ะ นี่คือดอกของต้นลิ้นมังกรนะคะ นี่คือต้นลิ้นมังกรค่ะ ต้นลิ้นมังกรนี่นะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย แล้วก็ยังเป็นที่นิยมปลูกกันอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีใบสีเขียวสดใสตลอดทั้งปีค่ะ สามารถปลูกแบบลงดินจัดเป็นสวนก็ได้นะคะ หรือจะปลูกลงในกระถางเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายค่ะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ยังเป็นต้นไม้มงคลที่มีความเชื่อมาแต่โบราณว่า หากเราปลูกไว้ภายในบ้านหรือรอบบริเวณบ้านนะคะ จะเป็นการช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากชีวิตค่ะ แล้วก็ยังช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล ให้แก่ตนเองและทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ที่มาช่วยฟอกอากาศให้กับเราอีกด้วย ซึ่งจะคายก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืน และก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางวันค่ะ ซึ่งจะต่างจากต้นไม้ชนิดอื่นๆค่ะ